สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับมาดูคอนเทนต์ลูกค้าประเภทไหนนะครับที่คุณไม่ควรเสียเวลาด้วย จากประสบการณ์ของผมเนาะ ต้องบอกว่า ลูกค้าคือพระเจ้าอาจจะไม่จริงเสมอไปนะเพราะว่า ในการทำธุรกิจเนี่ยถ้าคุณมองที่ความเป็นมืออาชีพอะครับมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ win-win ทั้งสองฝ่ายนะ พูดตรงๆเลยก็คือถ้าลูกค้า เอาเปรียบเราแล้วกันหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่มันละเมิดหรือมันเกินขอบเขต ในการให้บริการนะครับถ้าเราเช็คแล้วแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่ได้ทำอะไรผิดขนาดนั้นเนี่ยแต่กลับไม่ได้รับความพึงพอใจนะอันนี้ต้องถือว่า ลูกค้าไม่น่าจะเป็นพระเจ้าสำหรับเราแหละ นะ มาดูกันว่ามีลูกค้าประเภทอะไรกันบ้างนะครับที่ ผมแนะนำว่าเราไม่ควรไปเสียเวลา อย่างแรกครับ ลูกค้าที่ไม่มีเงินนะครับ เขาอาจจะมีบุคลิกหรือนิสัยที่น่ารักนะก็โอเคนะครับหรือว่ามี อะไรหลายๆอย่างที่เขาชอบสิ่งที่เราขายอย่างเงี้ย แต่ไม่มีตังค์เนี่ยต้องบอกว่ามันแทบจะต้องปิดประตูก่อนเลยนะครับ เวลาเราดันโปรเจกต์โดยเฉพาะโครงการ B2B อ่ะมันไม่ใช่แค่ไปยืน present นะไอ้นั่นมันก็เสียเวลา แล้วล่ะไปหาลูกค้าเจอหน้าอะไรเงี้ยเสียเวลาเสียค่ารถค่าน้ำมันก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ไอ้ที่เสียมากกว่านั้นคือทำดีลไปหรือว่าสาธิตหรือว่ามีการทดสอบบางอย่างแต่ลูกค้ากลับไม่มีงบประมาณมากพอเนี่ย มันใช้เวลานะครับเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุยกันตั้งแต่แรกแล้วก็ตอนเสนอราคาเนี่ยลูกค้าเขา feedback มาเต็มๆว่างบประมาณจะแบบไม่ถึงจริงๆหรือว่าไม่ได้รับการอนุมัติเนี่ย แนะนำว่าถอยก่อนนะครับ หรือว่าธุรกิจเราได้ยินข่าวมาเนี่ยว่าเขาแบบขาดทุนหรือเขามีเรื่องของปัญหาภายใน มากมายนะต่อให้เป็นบริษัทชื่อดังเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโปรเจกต์จะไปได้นะครับ เพราะงั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมจะเปลี่ยนเจ้าเลยนะครับก็คือลูกค้าไม่มีตังค์นั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับ คือลูกค้าที่ไม่ได้รับประโยชน์หรือว่าไม่ตรงกับสิ่งที่เราขายนั่นแหละครับพูดง่ายๆก็คือเป็นเราเนี่ยแหละที่ไม่ตอบโจทย์ หรือโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยเราทำไม่ได้นะ ชัดเจนครับว่าคงไม่ได้มีการซื้อขายเกิดขึ้นถ้าจับสัญญาณได้ว่าธุรกิจลูกค้าหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่อะ ไม่มีอะไรเลยนะครับที่เราจะทำตามสิ่งที่เราต้องการได้ก็แนะนำว่าควรถอยดีกว่า นะ อันนี้ก็เป็นที่เนื้องานของเราเนี่ยแหละ มันก็ไม่ได้แย่ครับก็คือรอจนกว่าเราจะมีอะไรที่ทำให้ได้แล้วเรามองว่ามันคุ้มค่าหรือเราแบบเอาสินค้าใหม่มาอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็สามารถทำให้โปรเจกต์มันคืบหน้าได้นะครับอย่างที่2อย่างที่3ครับคือลูกค้าที่ไม่ค่อยให้เกียรติเราเท่าไหร่นะครับหรือว่า ไม่มืออาชีพดีกว่านะจริงๆสัญญาณมันจับได้ตั้งแต่แรกๆแล้วแหละเช่นแบบ นัดแล้วก็ไม่เป็นนัดอย่างเงี้ยเบี้ยวนัดนะเคยเจอเหมือนกันนะครับเบี้ยวนัดมาสาย แล้วก็ไม่ได้สนใจจะฟังอะไรเราเท่าไหร่มันก็เป็นเรื่องของเขานะบางทีอาจจะเป็นเราก็ได้นะครับที่ present แล้วมันไม่น่าสนใจอย่างเงี้ย นะแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดีแล้วเตรียมอะไรทุกอย่างมาดีมืออาชีพพอเนี่ย แต่ลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้ให้เกียรติเรานะครับหรือว่า มันน่าจะมาจาก ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาดูด้วยแหละนะพอคนมองว่ามันไม่มีประโยชน์เขาก็จะไม่ค่อยสนใจนะครับ ก็เลยแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกมานะ อันเนี้ยแนะนำว่าควรเลี่ยงนะครับ ไอ้ที่ผมเจอก็จะมีแบบ ไม่ค่อยรับสายอย่างเงี้ยอัปเดตอะไรไปก็เงียบนะหรือว่าการนัดที่ไม่ค่อยตรงเวลานะครับเลื่อนบ่อยอย่างเงี้ยอันเนี้ยถือว่า เสียเวลามากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยทำให้ดีลคืบหน้านะครับ อันที่4ครับ คือลูกค้าที่ไม่มีอำนาจตัดสินใจแล้วก็ ไม่สามารถมีอิทธิพลหรือดันโครงการได้นะคือเขาเรียกอินฟลูเอนเซอร์นะกับ decision maker influencer มีข้อดีนะครับก็เหมือนผู้จัดการอย่างเงี้ยที่เขาจะชงเรื่องให้นายเขาได้ใช่ไหมไปเสนอนายใหญ่ขายงานให้เราอะเพื่ออนุมัติงบมา เรื่องเนี้ย เราจับสัญญาณได้ไม่ยากถ้าลูกค้าเขาโอเคนะครับชอบเราแล้วก็เห็นด้วยเนี่ยเขาได้งบประมาณเนี่ยเขาจะ feedback กลับมาว่านายเขาคิดยังไง แต่คนที่ไม่มีอำนาจแล้วก็ไม่เกี่ยวเลยอะส่วนใหญ่เขาก็ฟังเนาะแต่ก็ไม่ได้ดันเรื่องอะไรให้เราเลย นะครับ หรือเราจะขอนัดผู้ใหญ่เขาเนี่ย ก็เงียบนะครับหรือว่าไม่ได้ให้เหตุผลอะไรมาเลยนะครับอันนี้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันก็ไม่ได้ผิดนะครับมันอาจจะเป็นที่ว่าเขามองว่าเราไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะครับกับตัวเขานะ หรือว่าเขาอาจจะขี้เกียจก็ได้ เขาก็ไม่รู้จะดันไปทำไมเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีผลประโยชน์อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ถ้าผมเจอสัญญาณแบบเนี้ยผมจะเปลี่ยนคนเลย หรือจะหาคนใหม่นะครับหรือข้ามหัวไปคุยกับนายเขาให้ได้ แบบนั้นเลยนะครับ นะ ก็จะมี4ประเภทนี้นะครับอย่างที่5แล้วอ่ะมาเรื่องที่5ก็จะเป็นลูกค้าที่ ชอบหรือคุยแต่เรื่องผลประโยชน์ใต้โต๊ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในดีลขนาดใหญ่ที่เป็นในรูปแบบ หน่วยงานนะซึ่งไม่ระบุแล้วกันนะว่าจะเป็นประเภทไหนนะครับ ลูกค้ากลุ่มนี้จะดันเรื่องหรือจะทำอะไรอ่ะมันจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเนาะหรือว่าเรื่องแบบ ของอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเพื่อ ง่ายๆก็คือส่วยอ่ะ หรือว่าใต้โต๊ะอ่ะถ้าเอาแบบเทาๆเลยคือใต้โต๊ะอย่างเงี้ย เจ้าไหนให้มากกว่าก็จะผ่านเรื่องให้อย่างเงี้ยนะครับถือว่าลูกค้ากลุ่มเนี้ยถ้าเขาเป็นลูกน้องเนี่ย ผมไม่ค่อยสนใจนะ เพราะว่า กลุ่มนี้เขาก็จะแบบ คอยเป็นเขาเรียกผู้รักษาประตูอ่ะถ้าเกิดไม่ทำคุณก็ผ่านไม่ได้ วิธีแก้ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือพยายามไปคุยกับนายเขาให้ได้ ปกติเซลล์ที่เก่งมากในการนัดพวก C level อ่ะจะไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนี้เนาะเพราะว่า C level เขามีรายได้มีเงินเดือนสูงอยู่แล้วอ่ะหรือเจ้าของบริษัทอ่ะเขาคงไม่มานั่งแบบรับผลประโยชน์ใต้โต๊ะกับไอ้เรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยลูกค้ากลุ่มที่ 5 ที่ชอบรับอะไรแบบเทาๆใต้โต๊ะเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยยั่งยืน พอไม่ให้ก็คือไม่ทำนะครับ นะ ก็รวมๆก็มีลูกค้า 5 ประเภทเนี่ยแหละครับ ที่ผมจะ ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้ทั้ง Facebook และ YouTube อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ